เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์จากหลากหลายสาขาวิชาชีพ โดยมีรางวัล รางวัลแห่งชาติ รางวัลบุคคลแห่งชาติ รางวัล Best Product of the Year 2022 รางวัลไอคอนแบรนด์เอเชีย 2022 ประธานโครงการโดย ดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชาจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ สวนท ประธานพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ รับชมบทสัมภาษณ์เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเชิงโชติหวานแก้วนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท CP เกษตรตะวันแดงอินเตอร์เทรดจำกัดนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์กาแฟกระท่อมตะวันแดงนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่เราสามารถต่อยอดให้กับเกษตรกรไทยนะครับซึ่งตอนนี้ได้รับการยอมรับจากลูกค้าในกลุ่มอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มใหม่ในประเทศจีนได้เป็นอย่างดีนะครับที่ขวามือผมนี่วันนี้ก็เป็นลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่อยู่ในประเทศจีนสนใจสินค้าตัวนี้วันนี้ก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับรางวัลนี้ผมคิดว่าได้กับผมส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถได้กับเกษตรกรในประเทศไทยที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็ที่จะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรรวมถึงก็ขอบคุณกับรัฐบาลที่ให้โอกาส ฟรีเรื่องของกระท่อมด้วยนะครับ ประโยชน์ของกาแฟนี้แน่นอนเหลือเกินครับเป็นเรื่องของทำให้พละร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เราสามารถที่จะสามารถทำงานได้ยืนขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญในอเมริกาเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่า boost Energy Boost เนี่ยสามารถใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็เสริมความแข็งแรงเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความดันแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายซึ่งเราสามารถจะลดในเรื่องของการใช้ยาได้ครับช่องทางในการจำหน่ายนี้เราตอนนี้ก็มีของกลุ่มของบริษัทนะครับ CP เกษตรตะวันแดงอินเตอร์เทรดนะครับซึ่งเรามีเว็บเพจของบริษัทนะครับสยามอโกร .asia แล้วก็ในส่วนของชากระท่อมตะวันแดงแล้วก็ในส่วนของ YouTube ของกระท่อมในวัดติ๊กนะครับ